วดแข่งขันต่างๆนะครับในวันนี้ก็จะมีการประกวดแข่งขันส้มตำลีลา มีผู้สมัครเข้ามาสิบทีมในเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันนี้นะครับแล้วก็มีการประกวดผลไม้ซึ่งประกอบไปด้วยมะม่วงมะพร้าวนะครับแล้วก็ กล้วยนะครับส่วนทางด้านปศุสัตว์ก็มีการประกวดแพะมีอยู่สองรุ่นการประกวดไก่ชนมีอยู่สองรุ่นด้านประมงก็มีการประกวดกบนะครับนั่นก็คือการประกวดที่จะเกิดขึ้นในงานวันเกษตรกรเมืองธรรมเกษตรและของดีอำนาจเจริญในช่วงระยะเวลาสามวันนี้นะครับตลอดจนมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นะครับของเรือนจำ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์การแสดงกิจกรรมจากภาคเอกชนนะครับซึ่งก็มีหลายๆบริษัทให้ความร่วมมือโดยเฉพาะแหล่งเงินทุนแหล่งซื้อขายผลผลิตการเกษตรก็คือโรงงานน้ำตาลอำนาจเจริญและก็โรงแป้งอำนาจเจริญที่ชานุมานนะครับก็เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ การจัดงานในครั้งนี้ส่วนราชการทุกส่วนครับให้ความร่วมมือกับจังหวัดอย่างดีในการขับเคลื่อนงานให้ออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ
นายวันนาบุญกลม การบริหารจัดการกลุ่มและการตลาดเกษตรกร ยี่สิบเจ็ด นายสุภชัยมิ่งขวัญ การบริหารจัดการกลุ่มและการตลาดเกษตร ยี่สิบแปด นายศิริศักดิ์ทองแก้ว การบริหารจัดการกลุ่มและการตลาดเกษตร ยี่สิบเก้า นายศักดิ์ระพีแสนโท การผลิตพืชไร่ สามสิบ นายถวิลศรีสุวรรณ การสร้างเครือข่ายภาคเกษตร